สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ศรีรัตน์ Organic Garden นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดต ต้นหม่อน นะคะอัปเดตต้นหม่อนที่เราเคยทำไว้ EP ที่แล้วที่ใช้ ตัวฮอร์โมน นมสดและก็ฮอร์โมนไข่ ได้ทำการฉีดพ่นเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ได้เอาน้ำ ปุ๋ยหมักของเปลือกมังคุดเนาะเปลือกมังคุด ก็มาทำการบำรุงรดราด วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะอีกรอบหนึ่ง ดูความดกของหม่อนของลูกนะ ที่ติดลูกนี่ติดลูกแล้วนะคะนี่ ติดลูกแล้วนะคะ ติดเยอะมากนะคะเพื่อน นี่ เห็นไหมคะ ติดเยอะมากนะคะ ตอนนี้เนี่ย อันนี้ก็ สวน ของพี่ศรีรัตน์เนี่ยก็ไม่ได้ปลูกไว้เยอะแยะนะคะเพื่อนมันก็มีอยู่แค่ต้นเดียวนะก็ยังไม่ได้ทำการ ขยายนะยังไม่ได้ขยายแต่เพียงแค่คือตอนนี้เราพื้นที่มันน้อยอันนี้ต้นหม่อนต้นนี้นะคะไม่ได้อยู่ในดินนะเพื่อนๆนี่ดูนะคะดูความดกนะคะ เราก็ ทดลองบำรุงนะนี่มันอยู่ในกระถางนะเพื่อนๆนะนี่ อยู่ในกระถางนะคะ ดินและปุ๋ยเนี่ยเราบำรุงดูแลเขา อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะนี่ รดราดน้ำ ปุ๋ยหมักเปลือกมังคุดเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราและดินติดเชื้อนะ ป้องกันการเกิดเชื้อราลำต้นและรากของเขานะคะดินเราก็ใส่ทั้งฮอร์โมนนะคะทั้งฮอร์โมน ปุ๋ย หมักเศษอาหารแล้วก็น้ำหมักปุ๋ยขี้วัว เราก็ลดราดลงไปนะคะลำต้นของเขาก็แข็งแรงนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆโทษนะคะนี่ลำต้นเนี่ยนะแข็งแรงมากนี่นะคะ ลำต้นเขาแข็งแรง แล้ว ใบนะคะนี่เกิดจาก ตอนนี้ ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็ใบยอดก็สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากนี่คือเราได้ทำเสาเขานะได้ทำเสาเขา ทำสาวแล้วก็ เอาฮอร์โมนบำรุง ปรากฏว่าเป็นผลไปในทิศทางที่ดีมากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์คนไหนนะคะ ที่ได้ดูคลิป จาก ช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะ ก็จะได้เห็น EP ที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์ นะคะ เพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆเป็นผลที่ดีมากนะคะ ผลที่ดีมาก ผักที่เราเอาไปทานเนี่ยนะ ผักที่เราเอาไปทาน รสชาติเนี่ยอย่างบวบที่เราเคยปลูกไว้ ตอนนี้รื้อค้างไปละ รสชาติอร่อยมาก หวานนะ เป็นรสชาติของผักจริงๆ เป็นรสชาติของผักจริงๆ ซึ่งหวานแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วผักเนี่ยถ้าไปเก็บเอาไว้เนี่ยนะคะ ผักจะทน ความสดอยู่ได้นานนะ อยู่ได้นาน ไม่เหมือนกับผักที่เราไปซื้อหามาจากท้องตลาดนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเกษตรอินทรีย์หรือ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นที่เป็นแม่บ้านหรือชอบปลูกผักสวนครัวนะคะ ให้ใช้ และให้ทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะคะ มันทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ มันทำไม่ยาก เมื่อก่อนพี่ศิริเองก็คิดว่ามันจะทำยังไงว่าทำปุ๋ยไว้ใช้เอง นะ ไม่เคยรู้มาก่อน ทำปุ๋ยไว้ใช้เอง แล้วจะทำยังไง นะ ก็ต้องไอ้อย่างปุ๋ยหมักเนี่ย คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอาใบไม้มา ทับถมกันนะ แล้วก็อีกหน่อยมันก็จะย่อยสลายเอนไซม์ไปเป็นปุ๋ยเป็นดิน มันก็เป็นปุ๋ยหมักใช่ไหม แต่ว่าปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์อย่างอื่น ซึ่งเราไม่เคยรู้ไม่เคยมีความรู้ พอมาศึกษาและได้ทำถึงได้รู้ว่า อ๋อ มันต้องทำแบบนี้ แล้วมันทำง่ายมากนะคะ มันทำง่ายมาก เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเกษตรอินทรีย์และเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะ ลองทำไว้ใช้เองนะคะ ลองทำปุ๋ยไว้ใช้เอง แล้วจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ มีประโยชน์ดีมาก รู้อย่างนี้ทำตั้งนาน เหมือนที่พี่ศิริคิดว่า โอ้ รู้อย่างนี้ทำตั้งนาน ทำตั้งนานละ ได้กินผักอร่อยๆทุกวัน ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็มาแชร์แล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือผล เพื่อนๆคะ เราจะบอกระยะเวลานะคะ ที่เราดูแล ตั้งแต่ตัดทำสาวนะคะ ตอนจนถึงที่เขาได้ออกลูกดกๆเยอะๆเนี่ยนะคะ อันเนี้ย คือใช้เวลาทั้งหมด ประมาณ 40 วัน เชื่อไหมคะเพื่อนๆนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะถ้าเพื่อนๆตามคลิป EP ของช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะจะรู้เลยว่ามันใช้เวลาแค่40 วัน 40 วันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ถ้าทำพืชไร่สวนอยู่นะคะมันไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ต้นหม่อนนะคะเพื่อนๆมันใช้ได้สำหรับพืชไร่ในไร่สวนของท่านนะคะ ถั่วฝักยาวมะเขือนะคะถั่วฝักยาวมะเขือถั่วพูกระเจี๊ยบใช้ได้หมดนะคะ ใช้ได้ เห็นผลจริงๆนะคะใช้ได้เห็นผลจริงๆนะคะ ในกรณีพืชสวนอินทรีย์นะคะ ครั้งแรกทำครั้งแรกมันยังไม่เห็นผลทำครั้งที่สองก็ยังไม่เห็นผลให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทำจนกว่าเราจะเห็นผล ถ้ามันไม่เห็นผลก็คงไม่มีใคร จะบอกต่อๆกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ เห็นผลจริงนะคะเห็นผลจริงของจริงนะคะนี่นะคะ ดูสิคะดูความดก นะคะดูความดกของหม่อน ดกจริงๆดูช่อนี้นะคะ ดูช่อนี้นะคะ ดู ลูกเต็มหมด ลูกเต็มติดเต็มอ่ะนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ติดดกมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดูผลจากการใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็มาดูอย่างต้น peanut butter นะคะ ต้น peanut butter นี่ก็ เพิ่งจะลงปลูกนะ เพิ่งจะลงปลูกลำต้นยัง ไม่ได้ใหญ่มากมายนะคะ เพื่อนดูนี่ลำต้นนะ นี่เป็นไม้ ลำต้นยังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะนี่เห็นไหมคะ แต่ว่าเขางามมากดูสิงาม อยู่ในกระถางเหมือนกันนะคะยังไม่ได้ลงดิน อยู่ในกระถางนะคะแต่ก็ออกดอก ติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกแล้วนี่ นะคะติดดอก ค่ะ นะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะสำหรับ พืชสวนที่ทุกท่านที่ได้ทำนะที่ได้ทำอยู่ ถ้าหากจะ นำวิธีการของการทำปุ๋ย หมักอินทรีย์หรือ น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ หรือเป็นฮอร์โมนไข่นะก็ลองทำนะคะลองทำไว้ใช้เองนะคะ พืชสวนของท่านก็จะได้ งดงามนะ เกิดการเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เร็ว นะเร็วกว่า ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะคะแล้วก็ คิดว่าเป็นผลที่ดี 99% ไม่ทุกอย่างไม่มี 100% แต่บอกว่าสิ่งนี้คือ 99% นะคะ ก็พี่ศิริรัตน์ก็ฝากช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะแล้วก็ เอาไว้มีอะไรก็เดี๋ยวพี่ศิริก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเอามาแชร์นะเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะเอามาแชร์เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ